ขุดดินแบกบหินเสียจนเจ็บบาดแม่คอยคอยแม่คอยลูกเอ๋ยจงจำอย่าไปทันลำ้ำท่องจำไว้เป็นตำรางานหนักยังใด ำ <Okay. S 2> กลับตำดาแก้วตาเจ้าตั้งมันใจดูแม่จะขอสู้จนกว่าแล้วแต่ ชื่ออะไรคะชื่อน้องขิมค่ะน้องขิมทำไมเลือกเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มีความหมายที่ตรงกับชีวิตหนูค่ะยังไงคเพราะว่าคุณแม่ก็ทำงานหนักเหมือนในเพลงนี้เหมือนกัน,นะคะ่ะอืก็เลยเลือกเพลงนี้มาร้องค่ะร้องให้ค<า>ุณแม่เหรอครับใช่ค่ะร้องให้คุณแม่ค่ะ เพงมากทำไมว่านั่งฟังอยู่เนี่ยไม่ไม่หาหาตรงที่เพี้ยนไม่เจอเลยนะเ <_ Yas> ออร้องตรงมากเลยนะครับพี่บัณิพี่บัณรู้สึกขิมร้องเพลงแบบถ้าเป็นภาษาพวกพี่บัณเรียกกันเขาเรียกว่าใจถึงร้องเพลงไม่กลัวโนต้ตมันก็เลยทําให้ทุกโนต้ตของหนูมันมันถึงทุกตัวแล้วมันก็ออกมาเต็มมาเต็มทุกๆุกตัวใจกล้ามากๆนะคะ ตัดสินใจมาจากบ้านไหมคะจะเลือกใครตัดสินใจมาจากบ้านนะคะอายะแล้วตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนความคิดไหมคะไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนด้วยมั่นคงมากเอาอีกแล้วไปมองคนที่จะไม่เลือกแล้วทำไมอ้าวพี่ไมพี่เป็นคนอย่างนี้อ่ะพี่เป็นคนอย่างนี้มานานแล้วมันเคยผิดจะที่ไหนล่ะทใหญ่ที่ไม่น่ารักเลยอ่ะงั้นง่ายมากเลยค่ะ เอาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเกลียดเลยแล้วกันน่ะอย่างนั้นแหละขอบคุณมากมันมีทางเดินมันมีทางเดินสองทางขิมเดินมาหาคนที่ขิมเลือกมาจากบ้านเลยลูกง่ายๆลูกมีทางสองทางคือถูกกับผิดแค่นั้นเองผิดมันช่วยตัดสินให้เอาเลยลูกพร้อมหรือยังพร้อมค่ะเดินออกมาเลยมากลางนะคะมากลางลัษมะกลางนะคะ อยากฟนนะขอบคุณค่ะขอบคุณลูกเก่งมากขอบคุณสวัสดีคุณลุงค่ะลูกใช้ทำไมแล้วเขาเลือกแล้วายเนี่ดูดิดูดิดูไหมคะเนี่ยดุกลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอรวยนหนึ่งค่ะตายลูกดูจะตายค่ะ